เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Honda Civic ตาโตครับ ปี เก้าหก รถสภาพขับได้เลยนะครับ ราคามอไซค์ครับ เล่มมีให้พร้อมนะครับ ภาษีไม่ขาด เครื่องเกียร์ปกติไม่มีปัญหา ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าเดิมๆ ไม่ขาด เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง แอร์เย็นนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินล้วนๆ ไม่แก๊ส คันหน้าเดิมบางครับ รูน็อตยังกลม ก็อาจจะมีเปื้อนบ้าง เข้าคาแคร์หน่อยก็สวยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถเจ้าของเช็คอินไว้ที่สัตหีบนะครับ ยังไงก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางครับ ได้ไม่คลาดกัน เบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นสองพัน บาท สามารถต่อรองได้ครับราคานี้ ภาษี หกเจ็ด นะครับ ตัวสีอาจมีตำหนิริ้วรอยบ้าง สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ